สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับ เข้าสู่ช่องย่าอาชีกกอกนะคะ ย่าก็พา เอฟ ซี ทุกท่านนะคะมาดู หน่อไม้ในวังปู่นะคะ หน่อใหญ่มากนะคะ พอดีมีปุ๋ย ค่ะ ปุ๋ย สนับสนุนมาจากพี่รักนะคะ ให้ใส่ปุ๋ยตรงนี้นะคะ ปุ๋ยขี้งัว ปุ๋ยขี้งัวมูลงัวมูลควายนะคะ เราก็ใส่ลงไปแล้วนะคะ ต้น มะม่วงหรือว่าต้นฝรั่งแล้วก็ต้นไผ่ตรงนี้ นะคะ เราก็ใส่ วันนี้ย่าจะพา เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาเลาะทุ่ง เลาะทุ่งนาลุงช่างนะคะ เลาะทุ่ง เลาะทุ่งกัน ไปเราไปกันนะป้าไทยบ้าน ไปละบ่ เราจะลงไปข้างล่างแล้วนะคะ แล้วก็จะขึ้นมาทำกับข้าว เมื่อกี้ย่าก็หุง ข้าวไว้นะคะ แล้วให้แอน ให้แอนทำกับข้าวนะคะ วันนี้ย่า ย่าก็จะมีเมนูต้มปลา อันนี้ก็จะเป็นทุ่งนา ที่เรานะคะช่วยกันเนาะดำ กับลุงช่างป้าสวนผักนะคะเรายูทูบเบอร์ที่นา แล้วช่วยกันดำนะคะก็แล้วก็มีน้องนิดนะคะ นิตยาบ้านสอมาช่วย ช่วงบ่ายนะคะ แล้วก็ ดำวันเดียวนะคะพอดีป้าลุงบอกว่า เหนื่อยก็ให้มันเหนื่อยวันเดียวนะคะ ดำรีบดำรีบดำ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 แล้วก็ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็เลาะลงไปนู่นนะคะ ดำแบบ วันเดียวให้เสร็จนะคะเดี๋ยวย่าก็จะพา เอฟ ซี ทุกท่านไป เราไป ด้านล่างกันอ้าว อืม กินไม่ได้อีกนะคะ คือมันจะกินไม่ได้ ถ้ามะละกอกินได้ แต่ถั่วนี่คืองด ค่ะ มันของแข็งเนาะ กินไม่ได้ ย่าก็ต้องอดใจ ไป วันนี้ก็ เราก็จะพา เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไป หาเห็ดกันนะคะ หาเห็ด อันนี้ก็จะเป็น ที่ของ เอฟ ซี นะคะ เพื่อน เอฟ ซี เพื่อนเพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ ที่เพื่อน จองที่ไว้แล้วก็ถมนะคะ แล้วก็จะมาสร้างบ้านต่อนะคะ ตรงที่มีกำแพงเนี่ยก็นี้ก็คือยกเสาเอกไว้นะก็คือเป็นของคุณเรวดีนะคะ คุณ คุณเรวดี ตรงนี้นะคะ คุณเรวดี มาเรามาถึงบ้านป้าอ้วนแล้ว นะคะ บ้านป้าอ้วน ฝนก็ตก ลินปล่อยๆนะคะ เอฟ ซี ย่าพา เอฟ ซี เลาะทุ่งมาถึงบ้านป้าอ้วนนะคะ แล้วก็มาถึงกองฟาง กองฟางตรงนี้นะคะ นัดกันกับป้าไทยบ้าน ป้าไทยบ้านถึงไหนแล้ว ว่าเราจะมาทำความสะอาดกัน ตอนเช้าก่อน แต่ ก่อน นะคะ ก่อน ที่จะไปทำความสะอาดนะคะ ย่าเลาะดูเห็ด ฟาง ตรงนี้ก่อนนะคะ ว่ามันจะออกไหม มันจะมีไหมคะ มีไหมเนาะ เราจะเขี่ยดู สองสองมือเลย ไม่มี ไม่มีแล้วนะคะ เอฟ ซี มันมันพัก แปลว่าแปลว่าเห็ดฟางนี่คือพักแล้ว ไม่ออกแล้วนะคะ เพราะมันอากาศมันไม่ไม่อบอ้าวนะ มันไม่ร้อนนะคะ มันฝนตก ฝนตกตลอด ก็จะไม่มี ไม่มีจ้า หมดแล้วเชื้อเห็ด ออกแล้ว เห็นแต่เห็ดเห็นแต่เห็ดอันนี้เห็ดถั่ว เห็ดถั่วมี แต่เห็ดฟางไม่มี แค่สองดอก มีแล้ว เราไปทำความสะอาดกัน เราจะไปซื้อเห็ดฟาง ไปทำความสะอาด ค่ะก็คลิปนี้นะคะฝากเป็นกำลังใจให้ย่าอชิกกอกแล้วก็ อยู่ด้วยกันนะคะ อย่างน้อยอยู่ด้วยกันกับ ห้านาทีขึ้นด้วยนะคะท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้ย่าอชิกกกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ